เราเข้าร้านกาแฟเราก็อยากได้กินกาแฟไม่ได้อยากได้กลิ่นอาหารที่มันเป็นแบบเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยการออกแบบระบบดูดควันไม่มีกลิ่นออกมารบกวนนอกร้านเลย ร้านกาแฟ Phuffle นะครับอยู่รังสิตคลองหนึ่งผมชื่อเงียมนะครับเป็นผู้จัดการร้าน Phuffle นะครับ ที่ร้านเราเด่นเรื่องกาแฟครับทั้งกาแฟดำกาแฟนม specialty นิดนึงเพราะว่าเมล็ดกาแฟเราคัดสรรมาอย่างดีครับคนที่เขาทานเปรี้ยวก็จะแนะนำเป็นคั่วกลางกับคั่วอ่อนอเมริกาโน่ดำเย็นร้อนได้หมดเลยครับแต่ถ้าเป็นนมก็จะแนะนำเป็นพวกคาปูเย็นหรือไม่ก็เป็นลาเต้เย็นก็ได้ครับจะหอมหวานนัวนมอร่อย เรื่องอาหารก็เชฟมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าสิบปีอยู่แล้วครับมาจากโรงแรมเลยเด่นๆเลยก็จะมีข้าวซอยพาสต้าเป็นสปาเกตตี้พาสต้าเนื้อตุ๋นครับสี่สิบแปดชั่วโมงเชฟเขาตุ๋นเองกับมือเลย การออกแบบของบาร์จากที่ผมทำงานมาก็ค่อนข้างสะดวกครับเราใช้ของเซตตรงกลางแล้วก็ล้างของขวามือเลยพอเราออกออเดอร์แล้วก็ตักน้ำแข็งตอนจบออเดอร์ฝั่งซ้ายสุดเลยจะได้ไม่ต้องเดินชนกันอะไรมากมาย ดีครับดีแข็งแรงตู้เย็นตัว sink อะไรก็ยังไม่เคยมีปัญหาเปิดร้านมา เจ็ดแปด เดือนยังไม่เคยมีปัญหาแล้วก็พวกถังน้ำแข็งก็ยังไม่มีสนิมไม่มีอะไรปกติใช้ได้ครับ ในครัวเชฟก็บอกว่าแข็งแรงครับทำกับข้าวตึงตังตึงตังก็ไม่เป็นอะไรระบบดูดควันก็ดีครับเพราะมันไม่มีกลิ่นออกมารบกวนนอกร้านเลยแบบบางทีเราเข้าร้านกาแฟเราก็อยากได้กินกาแฟไม่ได้อยากได้กลิ่นอาหารที่มันเป็นแบบเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝากร้าน Phuffle ด้วยนะครับอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับผม